ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เนลวูดเต็มไปด้วยเสียงลือที่ไม่มีใครบอกตรงๆ แต่ทุกคนรับรู้เหมือนกัน เก้าอี้ของอาร์เน่สล็อตเริ่มสั่นคลอนจริงแล้ว หลังจากเริ่มฤดูกาลด้วยความหวังสูงลิบแฟนบอลลิเวอร์พูลกลับต้องเจอความจริงที่ช็อกกว่าใครคาด ทีมเล่นผิดรูประบบที่สล็อตนำเข้ามายังไม่เข้าที่ตัวหลักเจ็บสลับกัน ขณะเสียงวิจารณ์จากสื่ออังกฤษยังแรงขึ้นทุกวันในห้องส่งของ Sky Sports ผู้วิเคราะห์หลายคนออกมาพูดตรงๆว่าสล็อตกำลังหมดเวลา เขาต้องพาทีมกลับมาให้ได้เร็วที่สุดก่อนที่บอร์ดจะหมดความอดทน ฝั่งคอลัมนิสต์ในอังกฤษ โดยเฉพาะคนอย่างเจมี่คาราเกอร์ วิจารณ์แท็กติกของสล็อตว่ายังหาความชัดเจนไม่ได้ บางจังหวะ ทีมดูหลงทางมากกว่าพัฒนา และคำถามสำคัญคือลิเวอร์พูลกำลังก้าวหน้า หรือถอยหลัง เมื่อเสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้น ข่าวลือก็ไหลเข้ามาเหมือนน้ำท่วม เริ่มจากสื่อต่างประเทศที่รายงานว่าบอร์ดกำลังจับตามองตัวเลือกใหม่เพื่อสถานการณ์เลวร้ายลงกว่าเดิม ชื่อที่โผล่มาแรงที่สุดตอนนี้คือหลุยส์เอนริเก้ตัวเลือกระยะยาวที่สโมสรเคยสนใจตั้งแต่ก่อนแต่งตั้งสล็อตและที่ช็อกกว่านั้น คือข่าวลือว่าบางฝ่ายในสโมสรอยากลองคุยกับคล็อปป์ให้กลับมาช่วยแบบชั่วคราว แม้จะเป็นไปได้ยาก แต่แค่การที่ข่าวนี้หลุดออกมา ก็บอกได้แล้วว่าความเชื่อใจในตัวสล็อตเริ่มถูกตั้งคำถามจริง ๆ อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่อยากให้รีบปลดนักวิเคราะห์บางคนเช่นไซมอนจอร์แดน ออกมาปกป้องว่าลิเวอร์พูลเพิ่งลงทุนกับสล็อตไปเยอะ จะตัดสินอะไรเร็วเกินไปไม่ได้ ทีมมีบาดเจ็บหลายคน โปรแกรมก็หนักต้องให้เวลา ในขณะที่แฟนบอลแตกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเชื่อว่าสล็อตยังไม่ควรถูกปลด อีกฝั่งเริ่มรู้สึกว่าถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ ฤดูกาลอาจพังทั้งใบ ตอนนี้ทุกอย่างยังคงเงียบจากบอร์ด ไม่มีถ้อยแถลง ไม่มีคำยืนยัน มีเพียงเสียงลือที่ดังขึ้นเรื่อยๆ และผลงานของทีมที่กลายเป็นตัวชี้ชะตาแบบนัดต่อนัดลิเวอร์พูลในตอนนี้เหมือนเรือใหญ่ที่กำลังเจอพายุหนัก และอาร์เน่สล็อตคือกัปตันที่ต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาคู่ควรจะอยู่บนหางเสือจริง ๆ